เดี๋ยวเราจะพามาเก็บมะเขือนะคะทุกคน เอาไปกรับน้ำพริกกับน้ำพริกหากันเด้อพี่น้อง ทางใดเนาะมะเขือ ได้พอจะ อ๋อนี่ไงหนึ่งลูก พอดีเราจะเฮ็ดน้ำพริกเนาะค่ะทุกคน เริ่มมืดแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกเล็กกำลังออก โอ้มดมด เดี๋ยวส่องกันนะ ส่องกันเด้อส่องกันเด้อ <laughs> ส่องหาต้นมันกัน เอาไปแอบ กับน้ำพริกนะทุกคน ได้มาแล้ว หาก่อนนะ หายากนิดนึงเนาะ เนี่ยเนาะอย่าเราเห็นไว้อยู่ตรงไหนเนาะทุกคน ลูกเล็กๆมันนะเยอะ ยังไม่โตเนาะ มันเป็นมะเขืออะไรเนาะมะเขือยาวอันนี้ อันนี้ยาวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหาก่อนเด้อ อันนี้ยามแลงทุกคนมืดแล้วเด้อพี่น้อง เมือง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  อันนี้พามาเก็บมะเขือม่วงจ้า อันนี้ลูกเยอะอยู่ ปนกันเนาะ อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะทุกคน ดูดิ บ้านพี่น้องเอิญมะเขือยังเนาะ <laughs> ลูกเล็กๆนะคะ สีสันสวยงาม เก็บมะเขือค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้เราสิพาเฮ็ดแจ่วบองหรือปลาร้าสับนะทุกคนเนาะ วัตถุดิบก็สิมีใบมะกรูดจ้าหอมแดงกระเทียมนะคะทุกคนเนาะ ข่าเด้อค่ะเด้อตะไคร้ใบมะกรูดจ้าทุกคน ปลาร้าสับเราก็จะใส่เครื่องโลนะคะที่สับแล้วเนาะทุกคนเนาะ พริกป่นประมาณ สองขีดได้ค่ะทุกคนนี่เนาะ อ่า เผ็ดตามใจชอบเนาะทุกคนเนาะยายดาวจะคั่วอัน หอมคั่วข่า ตะไคร้ก็นะคะเนาะค่อยมาโขลกใส่กันแล้วเครื่องปรุงก็จะมีแค่ ผงนัวนะคะชูรสนะคะทุกคนค่ะ เฮ็ดแค่นั้นนะเฮ็ดง่ายๆค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรา พาไปเฮ็ดนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยจ้า ปลาร้าสับละเอียดนะคะทุกคน สับเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่แหละค่ะเฮ็ดกินง่ายๆเก็บไว้ได้โดนนำทุกคนจ้ะ นี่แหละสิเฮ็ดแบบผัดกับแบบบ่ผัดเนาะทุกคนเนาะสองอย่างจ้ะ อันนี้เราคั่วตะไคร้ก่อนค่ะ ข่าเนาะค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ยายดาวพอแล้วเนาะค่ะเนาะจะปิดแก๊สค่ะ อันนี้ได้ที่ละ เพื่อเราจะไปผัดอีกรอบเนาะทุกคนเนาะ ตะไคร้เนาะค่ะเนาะทุกคน นี่แหละค่ะ คั่วเรียบร้อยเดี๋ยวยายดาวคั่วหอมคั่วกระเทียมอยู่เนาะค่ะแล้วก็จะมาใส่นำกันแล้วก็ตำให้ละเอียดเนาะ แล้วก็จั่งค่อยเอาปลาร้าลงมาคลุกปรุงเครื่องเนาะค่ะบัดนี้ นี่ละค่ะเฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องจ้าเอาง่ายเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คั่วหอมกับกระเทียมเนาะ คั่วเอาพี่น้อง หรือสิเข้าไมโครเวฟก็ได้เนาะ นี่นะคะ หอมสำหรับคนรีบนะทุกคนเนาะ เวลาเร่งรีบเราเลิกงานมาค่ำๆจับประมาณนี้พี่น้องจ้ะ คั่วให้มันได้ที่ก็เอาเลย ได้ที่แล้วทุกคนจ้ะนี่แหละค่ะ ไปตำนำกันเลยพี่น้องแบบนี้เนาะ นี่จะเอาไปเทลงครกเลยจ้ะ ลงไปแล้วนะคะหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวล้างกระทะไว้ทาพัดก่อนค่ะบัดนี้ ตำนำกันเนาะทุกคนเนาะ ตำมันหอม หอมได้พี่น้องขัวอันข่าขัวนั่น จ้ะเดี๋ยวเราจะตำให้มันละเอียดก่อนเนาะทุกคนเนาะ จังจะเอาปลาร้าลงใส่ค่ะ พอได้แล้วเราก็จะใส่พริกป่นเนาะคะทุกคนเรียบพอได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกป่นลงไปตำก่อนค่ะ อาจจะดังนิดนึงนะคะทุกคนเด็กๆบ้านยายดาวเยอะเนาะ ปวดแขน เดี๋ยวเราจะปรุงเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เทชูรสลงเลยนะคะ มันปลาร้ายายดาวหลายยายดาวก็จะใส่หลายจักหน่อยเด้อค่ะ ปลาร้าหลายนะคะ ทุกคนครึ่งกิโลนู่นน่ะ อ่ะพอกันนะคะ พอกันนะพี่น้องเนาะตำต่อจ้ะ หอมพี่น้อง ใส่ ปลาร้าลงไปจ้ะปลาร้ายายดาวครึ่งกิโลนะคะสับละเอียดแล้วเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า เนาะ นี่เราตำใส่โคกด้วยค่ะทุกคนเพื่อที่มันจะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราคลุกเข้ากันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งตอนมันแล้วเลยค่ะบัดนี้ เรียบร้อยทุกคนนี่แหละก็จะโรยใบมะกรูดเนาะ คลุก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 ลงค่ะบัดนี้ก็จะไปผัดน้ำมันละทุกคนจ้ะ
ไปอาบน้ำก่อน ถ้าหนูไปอาบน้ำนะ
ใส่ใบมะกรูดแล้วจ้ะทุกคนเนาะ สิแบ่งดิบไปถ้วยหนึ่งพี่น้องแล้วก็เอาไปผัดถ้วยหนึ่ง นี่เราก็ตั้งน้ำมันแล้วเนาะทุกคนเนาะ ผัดจ้ะบัดนี้ คุณสามีสิมักแบบสุกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็เลยเอาสุกกับดิบอย่างละถ้วยจ้ะ เก็บไว้กินโดนได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มไข่หรือว่าทอดหมูเนาะค่ะกินกับได้เนาะ สำหรับชีวิตเร่งรีบในเมืองนะคะทุกคนเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ นี่แหละค่ะหมูย่างนะคะเนาะ นะคะทุกคนจะไปเบิ่งตอนมันแล้วน้ำยายดาวเลยเนาะ ผัดเรียบร้อยแล้วทุกคนออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ทุกคนจ้าตอนนี้กะ น้ำพริกยายดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้แบบผัดน้ำมันนะคะ ทุกคน เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นานนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเฮ็ดลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเอาแซ่บเฮานะคะเนาะ พยายามมันเค็มกะตัดน้ำตาลจักหน่อยจะพอดีเนาะค่ะสำหรับยายดาวกินข้าวเหนียวทุกคนก็จะจ้ำเค็มนิดๆพอดีเนาะปรุงใส่แต่ชูรสเด้อค่ะคันผู้ใดบ่กินเค็มก็ตัดน้ำตาลเนาะค่ะเนาะอันนี้ผัดน้ำมันค่ะ ส่วนอันนี้ยายดาวบ่ผัดเนาะค่ะเนาะเอาแบบนี้เลย เพื่อสองแบบว่าคนอยู่บ้านสิมักแบบใดเนาะค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะผักกับก็จะมีนี่ค่ะ ทุกคนค่ะบักม่วงจ้าบักเขือนะคะเขือม่วงกับเขือขาวนะคะเนาะเขือเปราะนะคะเนาะยายดาวไปไล่เก็บต้นยายดาวปลูกได้สี่ห้าหน่วยเนาะค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ มาเด้อจ้ากินนำกันพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกันจ้า นี่นะคะ เมนูวันนี้นี่ก็จะมีปลาส้มเนาะพี่น้องค่ะเพื่อนบ้านเอามาฝากเนาะยายดาวก็เลยย่าง นี่ค่ะ ปลาส้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมู หมูย่างคือกันค่ะ นี่แหละค่ะง่ายๆ อาหารเย็นวันนี้นะคะ แต่กว่าจะแล้วก็ ใส่เวลาโดนเติบเนาะพี่น้องเนาะกินนำกันเด้อค่ะแลงนี่ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวนำเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ยายดาวก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำจ้า
แม่หนู